สวัสดีตอนเช้าครับผม เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ลองมาดักกุ้งดูครับ ใส่หนูเมื่อวาน บ้านผมเขาเรียกไม่คือเลย <laughs> หมายนี้เป็นหมายที่ไม่มีใครเคยมาใส่มาก่อนครับตรงเนี้ย ดู เลยลองมาดักดูว่าจะได้เยอะไหม เป็นหนองก็ใหญ่อยู่นะหนองใหญ่อยู่สระใหญ่อยู่ครับ ใส่ไว้ประมาณ7คัน7หลัง มาแต่เช้าหน่อย มาสายวันก่อนมาสาย ได้น้อยมากเลยสงสัยกุ้งออกหมด เลยมาเช้ากว่าเดิมอีกหน่อยนึงครับ ทุกคน ไปทุกคนไปติดตามกัน น่าจะได้เยอะอยู่นะ มาคันแรกคันแรก คันแรกเรา ยังไง โอ้ย เยอะแต่ว่าตัวเล็กครับคนโอ้ นะ เยอะอยู่นะ เสียแค่ตัวเล็กไปหน่อยครับ เก็บก่อน อู้ เยอะหรือน้อยเนี่ย มันจะน้อยเลยนะ ชื่อเลย เอามีปลาอะไรด้วยเนี่ย ปลาติดด้วยเหรอ นี่ดีหน่อย โอ้ โหนี่เยอะอยู่ตัวนี้ แจ่มเลย เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้เยอะอยู่นะ ไปกันต่อไปกันต่อ ตัวไม่ใหญ่มากทนเหมือนว่าจะเป็นลูก ตัวเล็กซะเยอะนะ โอ้ตัวเล็กเยอะมากเลย ไม่ค่อยมีเลย ตัวเล็กมาก อ้าวตัวนี้น้อย โอ้โหตัวเล็กมากเลยกุ้ง ดูทุกคนโอ้ยหน่อยเดียวเอง ลูกกุ้งนะ โอ้ โอ้ตัวนี้ดีขึ้นมาหน่อยเยอะขึ้นมาหน่อยนะตัวนี้ อย่างนี้สิ ดีขึ้นมาหน่อยนึง เยอะอยู่ ใช้ได้อยู่ เหลืออีก2คัน นี่เยอะเยอะอันเนี้ย โอ้พอได้อยู่ตรงนี้ แต่ไอ้ตรงนั้นน่ะฝั่งนั้นตัวเล็กมากเลย ฝั่งนี้ใหญ่หน่อย ไอ้เหลือคันสุดท้าย ป่าน่ามีหนูมากเลยนะ มาคันสุดท้ายคันสุดท้าย มัน โอ้นี่เยอะเยอะเนี่ย นี่เยอะอยู่ ทุกคน แจ่มเลยตัวนี้ วันนี้ได้น้อยมากทุกคน ได้ ไอ้สระเล็กที่เราเคยใส่นะอันนั้นจะเยอะกว่าครับ อันนี้ ไม้นี้ก็สวยอยู่นะเขาบอกว่าไม่มีใครเคยใส่มาก่อนนะหนองเนี่ย แต่ทำไมมีแต่ตัวกุ้งตัวเล็กๆอ่ะ ผมว่าน่าจะมีคนใส่แล้วครับตรงนี้ น่าจะมีคนเอาไปกินหลายครั้งแล้วมั้ง เราก็ไม่รู้นะ พูดได้หน่อยเดียวทุกคน ไอ้หมายเดิมเราได้เยอะกว่าตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปลองที่เดิม สระแรกที่เราเคยใส่กันครับไม่รู้จะเป็นยังไง อันนั้นน่าจะได้ผลกว่านะทุกคน เดี๋ยวรอติดตามกันครับทุกคน ไปครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวกลับก่อนครับยังมีอีก ใส่กับหนูไว้ ไม่รู้ยังไงหรอกเหยื่อทดลอง <laughs> ยังไม่เคยได้สักตัวเลย ไปทุกคนเดี๋ยวจะสายก่อน ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม